อ่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือเด้อขะน้อยเด้อ มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้อง แดด <laughs> ออกได้สักหน่อย ปู่นาคเลยมานั่งพักร้อนอยู่ที่กระท่อมนะ มื้อนี้มันฮ้อนหลายอยู่ทั้งในโฮงธรรมพี่น้อง มันฮ้อนหลายก็เลยออกมานั่งเล่นมาเจรจาพาทีกับพี่กับน้องอยู่ทางด้านโฮงธรรมเก่าของปู่นาคพี่เนาะ หม่องพักหม่องเซาของปู่นาค ซุมื้อนี้ก็ยังพักยังเซาอยู่คือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้จะมาคุยถึงเรื่องตัวเลขที่ปู่นาคปล่อยไปแล้ว และกำลังจะปล่อยต่ออีกตัวหนึ่งพี่น้อง ปู่นาคปล่อยไปแล้วคือได้แก่เลขสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ ได้แก่เลข 28 29 ซึ่งเลข 28 29 พี่น้องป้องปายก็สิเห็น ก็สิฮับฮู้มาแล้วว่าปู่นาคฝันจังไหน นิมิตจังไหน จังค่อยได้ปล่อยเลข 28 29 ได้แก่ปู่นาคนิมิตว่าปู่นาคไปทำพิธีอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งนะ แต่ว่ามันเป็นข้าราชการทหารกองเต็มไปหมดพี่น้องเอ้ย แต่เมื่อซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นก็ทางด้านขวามือของปู่ก็สิเป็นของคนดังทางบ้านกกอกเฮานะ ก็เอิ้นปู่นาคไปถ่ายรูปนำ ไปฮู้จักคำพ้อมฮู้จักคุ้นเคยกัน อันนี้คือในนิมิตเด้อพี่น้องเด้อ ทางด้านซ้ายมือเป็นของปู่เป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน เพิ่นก็เลยเอิ้นปู่นาคไปถาม ก็เลยไปถามว่า มีลูกชายรับราชการทหารใช่ไหม ใช่ครับ ว่างั้นว่า ถ้าอย่างนั้น อายุ 28 ปีน่ะ จะให้เขาได้เป็นนายร้อย ให้ไปรอที่อายุ 28 ปี เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ ปู่นาคก็ดีใจว่าลูกชายเจ้าของสิได้นายร้อย หาก็ได้จ่าใหม่ๆหมาดๆพี่น้อง ก็เลยว่า ฮู้ดีใจแหละ ตื่นจากความฝันนี่มาก็สู่ฝันสู่แม่ครูฟัง ก็เลยว่าเลขต้องเป็น 28 แท้แน่นอน แล้วก็นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี่คนที่เท่าไหร่เนาะ ก็เลยไปให้อาจารย์พยัคฆ์หาให้ อาจารย์พยัคฆ์ก็เลยเห็นว่าเป็นคนที่ 29 ปู่ โอ้ มันก็เข้ากันตัวพอดีตัว 28 29 ปู่นาคก็เลยต่อ 28 29 เด้อพี่น้องเด้อ แล้วบัดนี้ปู่นาคสิมาปล่อยต่อตัวที่สาม ตัวที่สามได้แก่เลขสามตัวของปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวของปู่นาค ตัวที่ปู่นาคสิปล่อยเนี่ย มันเป็นเลขของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระธุดงค์ก็แล้วกันเนาะ พระธุดงค์ พระลึกแต่ไม่ลับ มาของลูกของเต้าทั้งหลายที่เขาเจ้ารู้จักกันอยู่ แต่ว่าบ่แม่นพระธุดงค์ที่เขาเจ้าอยู่แถวๆบ้านเฮานี่เด้อ อันนี้เพิ่นเดินธุดงค์อีหลี อันนี้เพิ่นเดินธุดงค์จริงๆ ไม่อยู่เป็นที่เป็นทาง ไปหันมานี่เรื่อยนะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ปู่นาคมาปล่อยนะ ให้ปู่นาคได้สร้างลานธรรม ให้ลูกให้ศิษย์หาเขามีอยู่มีกิน ว่าซั่นว่า อันนี้คือเพิ่นบอกปู่นาคเด้อ เพิ่นก็เลยว่าเลขที่สิให้ปู่นาคปล่อยนั่นน่ะ ได้แก่เลข 3 ตัว ได้แก่เลข 861 861 นะพี่น้องเด้อ ซึ่งเมื่อนั้นที่งานไหว้ครูปู่นาค ปู่นาคก็ได้เผลอไป ปู่นาคก็ได้เผลอไปปากหน่อยนึง ก็สิมีช่องที่เขาเจ้าทำอยู่อาจสิมี แต่ว่าบ่ได้ปล่อยเป็นทางการ แต่สำหรับมื้อนี้แล้วปู่นาคปล่อยเป็นทางการ ปล่อยมื้อวันพระนี่แหละ มันค่อยขลัง <laughs> ปู่นาคมักให้ยังเฮ็ด มักเฮ็ดวันพระ เพิ่นบอกให้ปู่นาคปล่อย ปู่นาคก็ปล่อยให้เป็น 861 นะพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้พี่น้องป้องปายพิจารณญาณในการรับชม ว่าสิ่งที่ปู่นาคเว้าอยู่นี่นี่ มันแม่นบ่ มันถูกต้องบ่ คันบ่ถูกต้อง คันบ่มักแล้วก็ผ่านไปพี่น้อง มีอยู่ส่ำนั้น มนุษย์คนเฮา ถ้าสิ่งไหนไม่ชอบ ก็บ่ต้องไปเฮ็ด ก็บ่ต้องไปทำ คือปู่นาคกัน คันว่าบ่อยากก๋วยเตี๋ยวเด้อ ปู่นาคก็บ่ไปกินก๋วยเตี๋ยว ปู่นาคก็จะไปกินก๋วยจั๊บ บ่อยากลาบเด้อว่าซั่น ปู่นาคก็จะไปกินเฝอ มันเป็นจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายกัน เพราะว่าเงินบ่แม่นเงินของปู่นาค เงินมันเป็นของพี่ของน้อง ส่วนปู่นาคแล้วเป็นเพียงแค่คนชี้ทาง คนบอกเล่าแนวทางว่า เลขงวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เนี่ย ที่เพิ่นบอกมาเนี่ย เลข 3 ตัวอาจจะเป็น 861 ก็ได้ เลขล่างอาจจะเป็น 2829 นะ พี่น้องป้องปายก็ไปจับไปหยิบลองเบิ่งเด้อลอตเตอรี่ ไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้ จำไว้ว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน สนับสนุนให้พี่น้องป้องปายทั้งหลายซื้อลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องป้องปายก็ไปหาจับเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ มักกะจั่งค่อยจัด คันขัดใจแล้วก็ผ่านไป เพราะว่าปู่นาคกะ คือจั่งปู่นาคว่าหั่นละ ปู่นาคบ่แม่นคนที่วิเศษ ปู่นาคก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดา เพียงแต่แค่ว่าเป็นคนมีศีลธรรมแหน่จักหน่อยนะ มีศีลห้าข้ออยู่นำตัวเจ้าของ เทื่อถืกเทื่อบ่มันเป็นเรื่องธรรมดา เลขทุกตัวมีโอกาสเข้า 100 เปอร์เซ็นต์ เลขทุกตัวมีโอกาสหลุดล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องป้องปายก็ไปหาเบิ่งว่า ไปพิจารณาเบิ่งกับหลายๆ อาจารย์ หลายๆ สำนักซะก่อนว่าเลขปู่นาคเนี่ย ที่บอกมา 28 29 กับ 861 เนี่ย กับ 861 เนี่ยมักบ่น้อ มันก็คือกันกับเลขเท่านี้แท้น้อ คือกันกับอาจารย์นั่นแท้น้อ ผู้ที่เพิ่นเคยให้ ผู้ที่เพิ่นเคยเว้า ผู้ที่เพิ่นเคยว่า เพิ่นที่เคยบอกถืก กะคันมักแล้วกะไปหาจัดไว้พี่น้อง คันบ่มักแล้วกะผ่านไป เพราะว่าคือจั่งปู่นาคว่าล่ะ ทุกตัวเลขมีโอกาสเข้า 100 เปอร์เซ็นต์ มีโอกาสหลุดล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่รู้จักเนาะ ผู้หมุนอยู่บางกอกพุ้น ผู้บอกกะหานั่งอยู่นี่ ถืกแน่บ่ถืกแน่ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ เพราะว่าปู่นาคอย่ามายึดติดเรื่องตัวเลข ให้ยึดติดเรื่องศีลและศีลธรรมต่างๆ ปู่นาคก็อยากออกไปหาข่าวหาคลิปเด้พี่น้อง แต่ว่าปู่นาคก็พยายามเบิ่งว่าครูบาอาจารย์ของปู่นาคองค์ใดที่เพิ่นเคยให้ถืก ปู่นาคจั่งค่อยสิไป คันองค์ไหนเคยให้บ่ถืกแล้วก็จักสิไปหาเพิ่นได้หยังล่ะ เพราะว่าเป็นหยังติ อย่าลืมว่าการบอกเลขบอกหวยเนี่ย มันต้องมีภูมิวาสนาอีหลีมันจั่งค่อยได้ นะ คือคนบอกถืก โดนๆ ก็ต้องถืกคือเก่า แต่ว่าบ่โดน อย่างคนจั่งซั้นน่ะ คันคนบอกบ่ถืก เฮ็ดจั่งใดก็บ่ถืกพี่น้อง มันสิเป็นจั่งซั้นเด้อ วาสนาคนเฮา เผลอๆ เลขดังเข้ามาก็ว่าสิเอาเลขดังเข้ามาปล่อยนำกัน เอาไปเอามา เฮ้ย บ่ถืกเบิดนำกัน มันเป็นจั่งซั้นเด้พี่น้อง ก็คือคนนี่แหละ การทำบุญเนี่ย บางครั้งเนี่ย คนบุญน้อย คนบาปหลายน่ะ คนบุญก็ต้องแพ้บาป เฮาก็ต้องได้ย้ายหนีจากพวกบาป จากเปรตอสุรกาย เพราะบางครั้งคนบุญหลาย คันเฮาสิไปผาบเขาหลาย มันก็ปราบเขาบ่ได้ ก็เป็นกรรม ก็หาว่าเฮา คันลองคนเฮาทำกรรมผิดหมู่นู่นน่ะ ก็หาว่าเฮานี่บ่ใจบุญสุนทานซะ คันไปเว้าให้เขา ไปปราบให้เขาแหละ แท้ที่จริงแล้วถ้าเราอยู่ในส่วนของเราเนี่ย อยู่ส่วนไผส่วนมันนี่พี่น้อง เปรตอยู่ส่วนเปรต มารอยู่ส่วนมาร บุญอยู่ส่วนบุญ กรรมอยู่ส่วนกรรมแล้ว ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างว่า อันนั้นมันอยู่นำกันได้ ก็คือจั่งปู่นาคล่ะเคยอยู่อะ อยู่สถานที่แต่ละสถานที่มันก็ไม่เหมือนกัน ปู่นาคไปใหม่ก็สิบ่มีหยังเกิดขึ้น พอปู่นาคเข้าไปอยู่แล้วก็เริ่มเปรตเริ่มมารเข้ามา เปิดเพลงกินเหล้าฮ้องโฮโทสังกากัน ผู้เฮาใจบุญสุนทาน ผู้เฮาต้องการสมาธิ เฮาก็อยู่บ่ได้พี่น้อง เพราะเป็นหยัง เราคนคนเดียว เขาเป็น 10 เขาเป็น 20 เฮาก็อยู่บ่ได้ เฮาก็ต้องมาอยู่สถานที่ของเฮาที่เฮาอยู่ได้ จั่งคือปู่นาคซุมื้อนี้ก็สำบาย แล้วพี่น้อง แต่ก่อนเฮาก็ไปหาอยู่บ้านหลังนั้นหลังนี้เนาะ เพราะว่าเป็นหยัง เฮาแสวงตัวบุญไปเรื่อย โผดผายไปเรื่อย บัดนี้ก็คือสิบ่ได้ไปไสละ ได้หม่องฝังสายแห่ แผ่สายบือบ้านหม่องตายแวะ ก็ได้นั่งอยู่นี่บัดนี้ ฝากพี่ฝากน้องไป เพราะฉะนั้นแล้วกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายอีกครั้งหนึ่งเด้อ งานไหว้ครูผ่านไปพี่น้องเนาะ ได้รับความอนุเคราะห์จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้รับความอนุเคราะห์จากลูกศิษย์ลูกหามาฟ้อนมาลำให้ ได้รับความอนุเคราะห์จากพ่อแม่ต่างๆ ที่โอนปัจจัยมาซื้อผลหมากรากไม้ เครื่องน้ำกิยาสังเวยต่างๆ ตลอดถึงใส่ซองพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระมาซอยงานเนาะ ปีนี้ปู่นาคก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ ก็ถือว่าปีหน้าคันบ้านเมืองเฮาสงบอยู่ในความเรียบร้อย บ่มีโรคภัยไข้เจ็บ ก็คือสิพี่น้องป้องปายมาตุ้มมาโฮมกันหลายกว่านี้ เอา คลิปนี้ปู่นาคก็อยากบอกพี่น้องป้องปายว่าปู่นาคปล่อยต่ออีกแล้ว อีกชุดหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ก็คือ 861 พี่น้อง หากระดาษกับปากกามาเขียนไว้เด้อ 861 เพราะว่าปู่นาคบ่สามารถที่สิเขียนได้ เพราะว่ามันปิ้นกลับมาทางหลังปู่นาค ปู่นาคอยู่ผู้เดียวนี่ นั่งอัดคลิปอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ให้พี่น้องป้องปายหากระดาษกับปากกามาจดเอาเด้อ 861 เนาะพี่น้องเนาะ 861 ผู้ใดมักก็จัดไป ผู้ใดบ่มักแล้วก็ผ่านไป ส่วนตัวเลขก่อนๆ ที่ปู่นาคปล่อยไปก็ได้แค่ 28 กับ 29 <coughs> เอามาโฮมกันแล้ว ตอนนี้ปู่นาคมีเลขแล้วสามชุด เลขสามตัวหนึ่งชุดคือ 861 861 เลขสองตัวสองชุดคือได้แก่ 28 ให้เป็นหลักนะพี่น้องนะ ฟังนะครับ 28 ให้เป็นหลัก 29 ให้เป็นรอง 28 ให้เป็นหลักไว้ 29 ให้เป็นรอง แต่ว่าฟังคำปู่นาคคักเด้อ 9 กับ 6 มันตัวเดียวกัน กายพี่น้องป้องปายไปปีนหัวเอา ผู้ใดมัก ผู้ใดบ่มักแล้วก็ผ่านไป แต่คันมันออกมา ภาษีว่าปู่นาคบ่บอกเด้ 6 กับ 9 มันตัวเดียวกัน คือวางหันละ บอก 26 29 เห็นบ่ วงกลมไว้ 26 มันก็มาออก 92 29 นะบ่ เพราะฉะนั้นแล้ว สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อ เลขของปู่นาค ปล่อยไปแล้วสามชุด เลขสามตัวได้แก่ 861 เลขสองตัวได้แก่ 28 29 เพราะฉะนั้นคลิปนี้แหละปู่นาคก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พี่น้องพ้องหลาย ของเอฟซีของปู่นาคเด้อ ก่อนอื่นก่อนสิอาราธนา ฝากพี่น้องว่าอย่าลืมเข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สุดท้ายละกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยพี่น้องเด้อ ก็ขอให้พี่น้องป้องปายทั้งหลายจงมีอยู่มีกิน อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ทำมาค้าขายร่ำร่ำรวยรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี โชคดีแล้วสู้ดีเลยแล้ว วันที่ 17 ให้พี่น้องป้องปายถืกลอตเตอรี่สองตัวล่าง สามตัวหน้า สามตัวท้าย และสุดท้ายแล้วรางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 5 เบิดไปเลยได้อขะหน่อย เอา สาธุ